สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ มองไปข้างหน้านะคะ มีแต่ทิวเขา นี่คือใกล้บ้านพี่อ้อยนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าราชภัฏ นะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้าโน้นค่ะ เป็นวัดถ้ำขุนแผนนะคะ โน้นมองไกลลิบล่านะคะ ดูสินะคะ พื้นที่นี้เขาปลูกอ้อยกันนะคะ เนี่ยอ้อปลูกมันสำปะหลังนะคะ ไม่ใช่อ้อยนะคะ แต่ก่อนเขาปลูกอ้อยกัน ทิวเขาอันนี้เป็นทิวเขาเล็กๆค่ะ ทอดยาวไปนู่นจนถึงหนองแฟบเลยนะคะนี่ค่ะ นะ แล้วก็นี่ไร่มันสำปะหลังนะคะ สวยมากค่ะนะคะ นี่ข้างตอนนี้อยู่ที่ราชราชภัฏนะคะ ข้างหน้าราชภัฏนะคะ เวลานี้ก็เกือบเที่ยงแล้วค่ะ มาเชลฟี่ดูรอบๆบ้านเรานะคะ บ้านเราน่าเที่ยวน่าอยู่นะคะ มีทิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ทิวเขาเล็กๆค่ะ ไม่สูงนะค่ะ ทิวเขานี่มีหน่อไม้ไผ่ลวกนะคะ ไผ่ลวกเยอะแยะเลยนะคะ หน่อไม้กำลังขึ้นเยอะแยะเลย แล้วก็มีเห็ดโคนขึ้นด้วยนะคะ แถวๆนี้ นี่ค่ะ มองไปทุ่งเวิ้งว้างมากเลย เอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นะคะ โห สวยงามมากเลยนะคะ